ปัญหาตลาดหุ้นเราทั้งในเรื่องของ Index ที่มันปรับลงแพ้ทุกตลาดในโลกนี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี 2566 นะครับ 66 67 แล้วก็ปีนี้
อืม อืม
68 3 ปีซ้อนแล้วเนี่ยที่เรามีผลประกอบการในแง่ของการเพิ่มขึ้นของดัชนีที่แย่ที่สุดเกือบจะในโลกนะครับผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่นั้นผลกระทบมันอยู่ที่
อืม อือ ๆ
การระดมทุน คือก่อนหน้านั้นนะตั้งแต่ปีสมมติผมย้อนหลังให้ดู10 ปีปี 2556 ถึงปี 2565 ปีสุดท้ายที่ตลาดหุ้นเราโอเคเนี่ย
ค่ะ
เรา
อะฮะ
มีการระดมทุนในตลาดหุ้นทั้งในรูปแบบของ IPO นะครับซึ่งเป็นตลาดแรกแล้วก็ตลาดรองคือบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วเนี่ยเขามีการ
อือฮึ
เพิ่มทุนหรือว่ามีการ ออกหุ้นมากขึ้นเพื่อจะระดมทุนเนี่ย
ค่ะ
ประมาณนะครับเฉลี่ยปีละประมาณ 300,000 กว่าล้านบาทคือผมเป็นห่วงฝั่งการระดมทุนฝั่งภาคธุรกิจมากกว่าซะด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
นะเพราะวันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นคือทุกคนเวลามองภาพตลาดหุ้นจะมักจะมองฝั่งเดียวคือฝั่งนักลงทุนนะจริงๆนักลงทุนโอเคเขาก็เจ็บตัวมาตลอดนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
ฝั่งที่เจ็บจริงๆก็คือฝั่งของการระดมทุนอย่างวันนี้คุณนาวทราบไหมไม่มี IPO ในตลาดหุ้นใหญ่เลย นี่9 เดือนแล้วยังไม่มี วันนี้
ค่ะ
ตลาด เราเห็นหนี้เราพูดกันเยอะเรื่องหนี้ครัวเรือนนะครับที่ 87% เนี่ยเราก็บอกโหสูงมากสูงมากต้องเอาลงมา
ค่ะ
เราพูดกันเยอะเรื่องหนี้รัฐบาล60 กว่าเปอร์เซ็นต์กลัวจะไปถึง 70% วันนี้ที่ไม่มีการพูดถึงคือหนี้ภาคธุรกิจ
ค่ะ ใช่ อืม
ก็80 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 90% เหมือนกันนะฮะหนี้ก้อนนี้ไม่มีใครพูดถึงเวลาดูหนี้ของระบบทั้งประเทศต้องดูทั้ง3ก้อนเขาถึงเรียกเป็น country เลยนะครับ
อืม อืม อืม
country level เนี่ยจะต้องมีทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้รัฐบาลแล้วก็หนี้ภาคธุรกิจ
อืม ค่ะ
วันนี้หนี้ภาคธุรกิจก็ไม่เบานะฮะ80
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ต่อ GDP นะก็ใกล้เคียงกับหนี้ครัวเรือนเลย
อืม
แต่วันนี้เนี่ยที่อยากจะชวนคุยก็คงเป็นเรื่องของ ตลาดทุนเนี่ยมันเริ่มฟังก์ชันไม่ค่อยได้ในฐานะแหล่งระดมทุนนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่และคนก็ยังพูดถึงน้อยและจริงๆก็อยากให้รัฐบาลเนี่ย
ค่ะ อืม
เข้ามาดูปัญหาตรงนี้เพราะว่า
ค่ะ
แหล่งตลาดหุ้นจริงๆเนี่ยมันคือแหล่งระดมทุนนะครับจริงๆวัตถุประสงค์ของการมีตลาดหุ้นก็เพื่อให้กิจการสามารถเข้ามาระดมทุน ที่เป็นรูปของเงินทุนนะครับไม่ใช่เงินกู้นะครับเงินกู้เนี่ยสามารถหาได้จากธนาคารพาณิชย์เงินกู้สามารถหาได้จากการ
อืม ค่ะ
ออกพวกพันธบัตรหุ้นกู้ต่างๆเหล่านี้แต่เงินทุนต่างหากที่หายากนะครับ ในอดีตเนี่ยคือถ้าเราดูช่วงก่อน3 ปีที่ผ่านมานะฮะคือจริงๆปัญหาตลาดหุ้นเราทั้งในเรื่องของ Index ที่มันปรับลงแพ้ทุกตลาดในโลกนี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี 2566 นะครับ 66 67 แล้วก็ปีนี้ 68 3 ปีซ้อนแล้วเนี่ยที่เรามีผลประกอบการในแง่ของการเพิ่มขึ้นของดัชนีที่แย่ที่สุดเกือบจะในโลกนะครับคือเราติดลบนะฮะขณะที่คนอื่นก็ปรับขึ้น
อืม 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 อือ ๆ อืม อืม
ทีนี้เนี่ยมันผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่นั้นผลกระทบมันอยู่ที่
ค่ะ
การระดมทุน คือก่อนหน้านั้นนะตั้งแต่ปีสมมติผมย้อนหลังให้ดู 10 ปี ปี 2556 ถึงปี 2565 ปีสุดท้ายที่ตลาดหุ้นเราโอเคเนี่ย
ค่ะ
เรา
อะฮะ
มีการระดมทุนในตลาดหุ้นทั้งในรูปแบบของ IPO นะครับซึ่งเป็นตลาดแรกแล้วก็ตลาดรองคือบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วเนี่ยเขามีการ
อือฮึ
เพิ่มทุนหรือว่ามีการ ออกหุ้นมากขึ้นเพื่อจะระดมทุนเนี่ย
ค่ะ
ประมาณนะครับเฉลี่ยปีละประมาณ 300,000 กว่าล้านบาท นะครับกลมๆเนี่ยทั้ง
อืม
10 ปีนั้นเนี่ยมีการระดมทุนผ่านตลาดหุ้นนะครับตลาดแรกและตลาดรองรวมกันเนี่ยประมาณ 3.3 ล้านล้านบาท นะครับ
อืม
ถือว่าเป็นปริมาณที่สูงมากนะครับปีละ
ค่ะ
300,000 กว่าล้านบาท
อะฮะ
และบางปีเนี่ยมันขึ้นไปถึง
อืม
500,000 ล้านบาทนะครับอันนั้นเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นเราดี
อืม
แล้วถามว่าการระดมทุนที่เยอะอย่างนั้นเนี่ยแน่นอนมันก็ช่วยทำให้ เศรษฐกิจดีขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทุนเหล่านี้เนี่ยที่บริษัทเขาได้ไปเขาคงไม่ได้เอาไปกองไว้เฉยๆเขาคงไปลงทุนต่างๆแล้วก็พัฒนาตัวธุรกิจเขาเองให้มันดีขึ้นนะครับตรงนี้ก็ทำให้
อืม ค่ะ
เศรษฐกิจก็ได้ ประโยชน์ไปด้วยนะครับ อันนี้คือบทบาทที่แท้จริงของตลาดหุ้น
อืม
ทีนี้เนี่ยแน่นอนนักลงทุนเกี่ยวข้องตรงไหนนักลงทุนก็คือผู้ที่เอาสภาพคล่องเนี่ยเข้ามาให้
อืม
บริษัทเขาสามารถระดมทุนได้ฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะต้องมีนักลงทุนด้วยที่เอาสภาพคล่องเข้ามาถ้าไม่มีเนี่ยบริษัทเขาก็ไม่สามารถระดมทุนได้
อืม
แต่ที่น่าเป็นห่วงมากๆนะคุณเนาก็คือว่าปีนี้ถ้าเราดู
ค่ะ
6 เดือนที่ผ่านมา มีการระดมทุนในตลาด หุ้นไทยนะครับครึ่งปีนะแค่ 20,000 กว่าล้านบาท
ค่ะ
20,000 กว่าล้านบาท
โอ้โฮ ฮวบเลยนะคะ
คือปกติแต่ละปีเนี่ย มันต้องสัก
อืม
200,000 ล้านอะ ครึ่งปีนะเพราะปีหนึ่งประมาณ 3-4 แสนล้านเนี่ย
อืม อืม
ปีนี้มันเหลือแค่ 20,000 กว่าล้านเหลือประมาณ 10% ของที่เคยทำได้
ค่ะ อืมค่ะ
ก็แสดงว่าหนึ่ง ตลาดมันไม่เอื้ออำนวยละในแง่ของ
ค่ะ
สภาพคล่องก็ดีในแง่ของ
อืม
นักลงทุนที่ยินดีที่จะเข้ามา ลงทุนในสิ่งเหล่านี้สองตัวบริษัทเองก็ไม่อยากจะเข้ามาเพราะว่าการลงทุนมันต้องทำใน
อืม อืม
ภาวะตลาดที่ดีนะครับภาวะตลาดที่อาจจะอยู่ในขาขึ้นมันขาลงแบบนี้เขาก็เมินนะครับซึ่งก็เป็นปัญหานะครับก็จะทำให้ตลาดเศรษฐกิจไทยเนี่ยที่มันก็โตช้าอยู่แล้วก็อาจจะยิ่งโตช้ากว่านี้อีกลงไปอีกเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เมื่อบริษัทไม่สามารถที่เข้าถึงแหล่งทุนที่เป็นรูปแบบของทุนนะอันนี้จะมีปัญหาเยอะแล้วโดยเฉพาะถ้ามองไปข้างหน้า
อืม อืม ค่ะ
เราก็ทราบดีช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยจะต้องมีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจนะครับเพื่อที่จะดึงดูดการระดมทุนใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ
เราต้องการที่จะสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ต้องการจะ move on ไปที่พวกเทคไปอะไรพวกเหล่านี้เนี่ยพวกนี้ต้องใช้เงินทุนมหาศาลนะครับเราจำเป็นจะต้องมีตลาดทุนที่พร้อม
อืม อืม
ที่จะรองรับการระดมทุนของธุรกิจเหล่านี้ที่เป็นธุรกิจสมัยใหม่ที่เราอยากได้เพื่อมาเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจไทยแต่วันนี้มันเห็นชัดเจนแล้วว่า
อืม
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ปัญหาคืออะไรปัญหาอยู่ตรงไหน
อืม
ปัญหาก็คือว่านอกจากหุ้นที่เราตกทุกปีแล้วเนี่ย3 ปีติดต่อกันเนี่ย
อืม
เรามีนักลงทุนระยะสั้นมากเกินไป
อืม
มากจนเรียกว่า
อืม
แทบจะ dominate ไอ้ตัวตลาดหุ้นการซื้อขายรายวันละ
อืม
วันนี้ถ้าให้ประเมินคร่าวๆนะมันคงไม่มีตัวเลขตัวจริงอะคร่าวๆก็มีสัก
ค่ะ
70-75% เนี่ย ของเม็ดเงินที่ซื้อขายกันอยู่ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นเม็ดเงินระยะสั้น เม็ดเงินระยะสั้นก็จะมีปัญหานะครับเพราะว่าเวลาที่เรามีโปรเจกต์อะไรที่เขาต้องการจะลงทุนแบบระยะยาวๆหรือเป็นโครงการสมัยใหม่ๆที่ต้องมองไปยาวหน่อยเนี่ย
ค่ะ อืม
นักลงทุนระยะสั้นอาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ นะครับฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีปัญหามันก็เลยไก่กับไข่ทำให้ ทั้งสภาพตลาดก็ ไม่สะท้อนพื้นฐานของ
อืม
ราคาหุ้นที่ควรจะเป็นแล้วก็การระดมทุนก็ทำแทบจะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า
อืม อืม
นักลงทุนก็ กลุ่มที่เป็นเป้าหมายในการระดมทุนก็ ห่างหายไปจากตลาดค่อนข้างเยอะนะครับนี่กลับมาที่ที่มาของที่ผมเสนอแล้วผมก็เลยเสนอว่าหนึ่งเนี่ยมันมีความจำเป็นแล้วล่ะว่าเราจะต้องสร้าง
อืม
นักลงทุนระยะยาว ขึ้นมาใหม่ในตลาดหุ้นบ้านเรา
อืม
นะครับและในประเทศเราเองเนี่ย ผมยกตัวอย่างคนที่อยู่ในตลาดหุ้นอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งเขาลงทุนกันอยู่แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงเนี่ยให้คนกลุ่มนี้ turn ตัวเองมาเป็นนักลงทุนระยะยาวขึ้นนะครับจากเดิมที่อาจจะซื้อขายขายกัน
อืม
แล้วพอ sentiment ไม่ดีก็ขายทิ้งหมดนะครับ sentiment ดีก็จะเข้ามาแต่ก็เข้ามา trading ทำไงให้เขาอยู่ยาวหน่อย
ค่ะ
นะผมก็เลยคิดว่าหนึ่งเนี่ยจริงๆผมเคยพูด
อืม
ผ่านรายการคุณเนาและผ่านหลายเวทีแล้วก็คือเรื่องของภาษีเงินปันผลว่าเป็นไปได้ไหม
ค่ะ อืม
ว่าเราใช้ตัวนี้เป็นตัวที่ ดึงให้นักลงทุนเขาอยู่ยาวขึ้น วันนี้ตลาดหุ้นไทยนี่มีจุดขายที่
ค่ะ
เด่นที่สุดวันนี้ก็คือเรื่องของหุ้นปันผล นะครับแต่แน่นอนหุ้นปันผลเวลาคนเขาซื้อไปแล้วเนี่ยพอเขาได้ปันผลแล้วเขาก็มักจะขายทิ้ง
อืม
<laughs> แล้วไปรอลุ้นอีกสักครึ่งปีนะครับพอจะเริ่มจ่ายปันผลใหม่ก็ไปสะสมหุ้นเหล่านี้อีก มันก็ทำให้กลายเป็นนักลงทุนระยะสั้นผมก็เลยเสนอว่าถ้าเผื่อวันนี้สมมติเราเซต ไม่รู้จะวันที่ไหนวันเริ่มนะครับสมมติเริ่มวันนี้ ก็ให้เขามาเปิดบัญชีกันใหม่แล้วก็ใครก็ตามที่ซื้อหุ้นแล้วก็ถือยาวได้เงินปันผลแล้วก็ไม่ขายทิ้งเนี่ย
อืม
ถือเกิน1ปีเนี่ย เราก็จะไม่เก็บภาษีเงินปันผลหรือสามารถเอาไปเครดิตคืนได้อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นข้อเสนอว่าถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยถือหุ้นยาวเกิน1ปีก็ไม่เก็บภาษีเงินปันผล
อืม ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็คืออันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มสร้าง
อา
นักลงทุนที่มันระยะยาวขึ้น
อืม
นะครับคือไม่ใช่มาแล้วก็ซื้อขายกันทุกวันทำให้ตลาดเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องราคาหุ้นไม่สะท้อนพื้นฐาน อันที่สองที่เสนอก็คือ วันนี้ประเทศไทยเรายังไม่เคยนะครับที่จะให้สิทธิประโยชน์หรือเอาเงินลงทุนในตลาดหุ้นไปลดหย่อนภาษีได้เรามีให้ LTF เรามีให้ไทย ESG แต่นั่นเป็นรูปแบบของกองทุน วันนี้ก็จะมีนักลงทุนบางประเภทที่เขาบอกเขาไม่อยากซื้อกองทุนแต่เขาอยากลงทุนเอง นะครับเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่า
อืม
ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับเพราะวันนี้เราก็มีนักลงทุนที่เป็น
ค่ะ
value investor หรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยที่เขาก็เก่งพอสมควรเนี่ย จะเป็นไปได้ไหมนะครับว่าเราก็ให้คนเหล่านี้เข้ามาอยู่ในตลาดหุ้น แล้วก็ให้สิทธิลดหย่อนภาษี นะครับอาจจะ 500,000 บาท หรืออะไรก็สุดแล้วแต่ที่รัฐบาลจะไปคิด นะครับแต่ว่าก็มีข้อแม้นะว่าก็ต้องมาเปิดบัญชีกันใหม่ แล้วก็ไอ้เงินตรงนี้ ก็จะต้องเทรดกันอยู่ในตลาดหุ้นห้ามเอาออก นะผมก็เสนอไป 3 ปี
อืม
แต่เปลี่ยนตัวหุ้นได้นะ คุณก็เทรดได้
ค่ะ
นะครับไม่ได้หมายความว่า ห้ามเทรดเลยนะครับแต่ว่าก็เทรดได้เพียงแต่ว่าเงินเนี่ยขอให้มันอยู่ในตลาดหุ้น มันจะได้
อ๋อไม่เอาเงินออกใช่ไหมคะพี่ขายตัวนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปซื้อตัวอื่นต่อวนอยู่ในตลาดหุ้น
มี ใช่ใช่ ใช่สลับ ใช่วนให้มันอยู่ในตลาดหุ้นตรงเนี้ยแล้วก็เอาเงินเนี่ยแต่ละปีก็ไปลดหย่อนได้
ค่ะ
สมมติผมบอก 3 ปีก็ปีละ
อืม
500,000 ก็ไปลดหย่อน อะไรประมาณนี้นะครับหรือเติมเงินใหม่เข้ามานะถ้าเงินเก่าก็ลดหย่อนไปได้ครั้งแรก
อืม
ส่วนแต่ละปีถ้าเติมเข้ามาอีกนะครับแล้วก็วนกันไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยก็น่าที่จะ
อืม
สามารถทำให้มันมีเม็ดเงินที่มันระยะยาวมากขึ้น ที่เข้ามาอยู่ในตลาดอย่างน้อยเม็ดเงินเนี่ยมันต้องอยู่สัก3
อืม
ปีละแต่ละก้อนก็
ค่ะ
ทำให้นักลงทุนเขาสามารถมองภาพหรือ กลับมามองภาพที่มันยาวขึ้น ซึ่งก็จะตอบโจทย์ทั้งทำให้ตลาดหุ้นเรามีเสถียรภาพมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้บริษัทที่เขาจะระดมทุนเนี่ยเขาสามารถทำได้สะดวกขึ้น
คือถ้าเราปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่มีการทำอะไรไม่มีการเพิ่มในฝั่งของ demand ซึ่งโดยเฉพาะ demand ที่เป็นความต้องการลงทุนในตลาดหุ้นระยะยาวพี่ทอมมองว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยหนึ่งคือไม่ฟื้นแน่สองก็คืออาจจะเข้าสู่วิกฤตก็ได้ <laughs> วิกฤตก็คือ volume มันจะแห้งเรื่อยๆแล้วก็จะมีซื้อๆขายๆแล้วก็ตลาดหุ้นไม่มีเสถียรภาพ
และที่ผมบอกคือผมเป็นห่วงฝั่งการระดมทุนฝั่งภาคธุรกิจมากกว่าซะด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
นะเพราะวันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นคือทุกคนเวลามองภาพตลาดหุ้นจะมักจะมองฝั่งเดียว คือฝั่งนักลงทุนนะจริงๆนักลงทุนโอเคเขาก็เจ็บตัวมาตลอดนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
ฝั่งที่เจ็บจริงๆก็คือฝั่งของการระดมทุน อย่างวันนี้คุณนาวทราบไหมไม่มี IPO ในตลาดหุ้นใหญ่เลย นี่ 9 เดือนแล้วยังไม่มีตลาดหลักทรัพย์
มีแต่มี MAI ใช่ไหมพี่
เรามี SET MAI มันเล็กมากนิดเดียวไม่กี่บาทนะครับเวลาระดมทุนกันเนี่ยแต่เป็นครั้งแรกนะฮะที่ผ่านมาแล้ว
อืม ค่ะ อืม
8 เดือนจะ 9 เดือน ครับยังไม่มี IPO สักตัวนึง ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่นะคือ เวลาบริษัทเขาระดมทุนไม่ได้ หรือเขาจะต้อง delay การระดมทุนออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นภาระของเขานะครับแล้วก็
อืม
ปีนี้เป็นปีที่จริงๆสภาวะตลาดหุ้นทั่วโลกมันดีมาก แล้วมันไม่ใช่แย่
นั่นน่ะสิ
IPO ของอย่างฮ่องกงอะไรพวกนี้เขาแบบถล่มทลายนะครับหลายๆประเทศเขาก็ถล่มทลายแบบระดมทุนกันได้มหาศาลอันนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะยิ่งสูญเสียขีดความสามารถในการแข่งขันอีกนะภาคธุรกิจเรา
อืม
เพราะว่าถ้าเบื่อคู่แข่งที่เป็นต่างชาติระดมทุนได้ในประเทศเขาแล้วก็เริ่มขยายกิจการก่อนเนี่ย
อืม
แต่เราที่เป็นคู่แข่ง
ก็โตได้เร็วกว่าเรา
ยังระดมทุนกันไม่ได้จะรอทุกคนรอพับแผนกันหมดรอสภาพตลาดให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอันนี้ผมคิดเป็นต้นทุนใหญ่มากซึ่ง
อืม อืม
เวลามองตลาดทุนเวลาเราขออะไรเกี่ยวกับตลาดทุนเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าผลสะท้อนที่มันจะได้เนี่ย มันคือเศรษฐกิจ มันคือภาคธุรกิจที่จะได้ผลไปเต็มๆ
อืม
แต่ว่าเราจำเป็นที่ต้อง
อืม
ขอแรงจูงใจเพื่อให้นักลงทุนเข้ามาเพราะถ้านักลงทุนไม่เข้ามาก็จะเป็นเหมือนที่เราเห็นปีนี้ครับมันระดมทุนไม่ได้ อันนี้คือต้นทุนใหญ่มหาศาลฉันอยากให้มองนักลงทุนว่าเป็นคน
อืม
เป็นกลุ่มหนึ่งที่เขาเข้ามาช่วย
อืม
สร้างสภาพคล่องให้ตลาดทุนเพื่อให้ภาคธุรกิจสามารถเอาระดมทุนไปได้
อืม
ไปทำให้กิจการมันขยายตัวทำให้เศรษฐกิจมันขยายตัวไม่อยากให้เป็นเหมือน9 เดือนแรกที่ผ่านมาที่ไม่สามารถระดมทุนกันได้เลยและต้องเลื่อนกันออกไปหมด
อืม ค่ะ อืม คือถ้าเศรษฐกิจไม่โตก็เก็บภาษีลำบากนะพี่อาจจะเก็บได้น้อยลง
ถูกต้องครับถูกต้องอันนี้ก็จะเป็นปัญหาต่อไปเลยฉะนั้นตลาดทุนเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่มีความสำคัญยิ่งนะครับและโดยเฉพาะ
อืม อืม
ช่วงที่วันนี้ ระดับการก่อหนี้ของเรามันสูงมาก
อืม
คือสินเชื่อธนาคารพาณิชย์ก็ดีนะครับแต่มันก็คือหนี้แล้วถ้าบริษัทที่มีหนี้เยอะๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถกู้หนี้ได้อีกเขาก็ต้องมีทุนเข้ามานะครับไม่งั้นแบงก์เขาก็ไม่ปล่อยอยู่ดีถ้าคุณไม่มีทุนใหม่เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
แล้วบริษัทสตาร์ทอัพบริษัทอะไรต่างๆนี้ก็ต้องการทุนเยอะที่เป็นเงินทุนนะไม่ใช่เป็นหนี้
อืม อืม
วันนี้
ค่ะ
ตลาด เราเห็นหนี้เราพูดกันเยอะเรื่องหนี้ครัวเรือนนะครับที่ 87% เนี่ยเราก็บอกโอ้โหสูงมากสูงมากต้องเอาลงมา
ค่ะ
เราพูดกันเยอะเรื่องหนี้รัฐบาล60กว่าเปอร์เซ็นต์กลัวจะไปถึง 70% วันนี้ที่ไม่มีการพูดถึงคือหนี้ภาคธุรกิจ
ค่ะ ใช่ อืม
ก็80กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 90% เหมือนกันนะฮะ <laughs> หนี้ก้อนนี้ไม่มีใครพูดถึงเวลาดูหนี้ของระบบทั้งประเทศต้องดูทั้ง3ก้อนเขาถึงเรียกเป็น country เลยนะครับ
อืม อืม อืม
country level เนี่ยจะต้องมีทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้รัฐบาลและก็หนี้ภาคธุรกิจ
อืม ค่ะ
วันนี้หนี้ภาคธุรกิจก็ไม่เบานะฮะ80กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม ค่ะ
ต่อ GDP นะก็ใกล้เคียงกับหนี้ครัวเรือนเลย
อืม
แล้วถ้ารวม3หนี้เข้ามาเนี่ยประมาณ
อืม
240% ของ GDP เกือบเกิน2เท่า
อืม
GDP นะถือว่าสูงมากๆเลยนะครับถ้าเราไปพลอตกราฟออกมา เนี่ยวันนี้เราไม่สามารถที่จะ ให้เป็นเศรษฐกิจที่เติบโตด้วยหนี้อย่างเดียวละ เพราะหนี้มันจะเป็นระเบิดเวลาที่สำคัญลูกหนึ่ง ก็จำเป็นแล้วต้องหันกลับมา ทำยังไงเนี่ยให้มีการลงทุนผ่านตลาดทุนให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้ลดระดับการก่อหนี้ลง แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจมันสามารถต่อยอดไปกันได้ต่อเพราะไม่งั้นถ้าหนี้เยอะอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ธนาคารพาณิชย์เขาก็ไม่กล้าปล่อยไม่ได้
อืมอื
นะครับอย่างวันนี้เราบอกว่าทำไมสินเชื่อไม่โต
ม
ก็สินเชื่อมันโตไม่ได้เพราะสินเชื่อมันเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
และในยามที่ growth ของเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่
อืม
วันนี้ตลาดทุนสามารถตอบโจทย์
อืม
เศรษฐกิจที่มีระดับหนี้สูงมากๆได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มีปัญหาอีก <laughs> ระดมทุนผ่านตลาดทุน 20,000 กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับแทนที่จะเป็นต้องเป็น 400,000 ล้านต่อปี 300,000 ล้านต่อปีครับก็เนี้ยเป็นโจทย์ที่จะต้องมาแก้กัน
อืม ค่ะ เหมือนสายป่านสั้นลง ใช่ไหมพี่ทอมคืออยู่นอกตลาดช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยเราจะเห็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ยังพอทำอะไรได้บ้างแต่ที่นอกตลาดหลักทรัพย์ก็คือทำได้คือเลือกปิดกิจการไปเลยถ้าสมมติสู้ไม่ไหวแต่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ยังต้องสู้ต่อเพราะว่ายังมีผู้ถือหุ้นยังมีเจ้าหนี้รองรับอยู่ซึ่งพี่ทอมกำลังจะพูดถึงตรงที่สายป่านมันสั้นลงด้วยใช่ไหมคะนอกเหนือจากว่าจะระดมทุนแล้วก็สร้างการเติบโตให้เศรษฐกิจคือเป็นตัวจักรหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอะ
ใช่ ก็หลายๆธุรกิจสายป่านก็ใช้กันไปแล้วนะครับตอนช่วงโควิดนะฮะ
ค่ะ อืม
และช่วงโควิดเนี่ยใหม่ๆก็ยังสามารถระดมทุนกันได้เพราะตลาดหุ้นเรายังดีอยู่นะครับนักลงทุนก็ยังกล้ามองระยะยาวกัน
ค่ะ อืม
แต่อย่างที่ผมบอก3ปีมานี้เนี่ยมันเป็นช่วงขาลงมากๆเลยไม่เคยลงหนักขนาดนี้เมื่อเทียบกับคนอื่นนะเอา
อืม ค่ะ
คือเราไม่เคยเป็นตลาดที่เกือบจะบ๊วยของโลกติดต่อกัน 3ปีอ่ะมันเกิดขึ้นใน3ปีที่ผ่านมา
ค่ะ อันนี้ในประวัติศาสตร์
ใช่ผมว่าประวัติศาสตร์คือประวัติศาสตร์เนี่ยแค่ติดลบ2ปีติดกันยังไม่เคยเลย
จะ อ๋อเหรอ
<laughs> คือสมมติปีหนึ่งติดลบเนี่ยปีถัดไปบวก นะปีหนึ่งติดลบปีถัดไปบวกไม่เคยมีเลยครับเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ลากยาวมา3ปีแล้ว
ค่ะ อืม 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 ค่ะอืมแต่ก็มีการค่ะ
ก็เป็นอะไรที่
อืม
ฮะก็วันนี้ผมคิดว่า
อืม
อยากให้รัฐบาลเนี่ยซึ่งยังไม่ได้พูดถึงตลาดหุ้นเลยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มาเยี่ยมเราเลยนะครับอยากให้
ค่ะ
<laughs> เห็นความสำคัญของตรงนี้ด้วยฮะ
อืมค่ะแต่จริงๆก็มีการพูดเหมือนกันนะพี่ทอมว่าส่วนมาก IPO ที่เข้ามาก็จะขายราคาค่อนข้างแพงเพราะว่า คนซื้อเข้าไปแล้วก็บางทีก็ติดกันหรือว่าอาจจะธุรกิจดูไม่ค่อยน่าสนใจพี่ทอม บางที เข้าตลาดเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไม่โตแล้ว หรือเอาเงินไปทำอะไรก็ไม่รู้อะเข้ามาเพื่อจะ exit จริงๆก็อยู่ที่ตัวกิจการด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ด้วยนะครับก็หลายอย่างผมคิดว่านี่ก็เป็น เขาเรียกเป็นภารกิจหนึ่งของตลาดหลักทรัพย์นะครับที่ก็จำเป็นที่จะต้อง
อืม
recruit บริษัทที่มีคุณภาพเข้ามาให้มากขึ้น
อืม
ก็คือต้องทำการบ้านเยอะหน่อยนะครับในแง่ของการสอดส่องดูแลว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยเข้ามาเพื่อ
อืม
exit หรือเข้ามาเพื่อ ทำให้กิจการตัวเองเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้ผมคิดว่าก็เป็นอะไรที่สำคัญก็เป็นภารกิจอยู่ซึ่ง ตลาดทรัพย์เขาก็ไม่ได้ ไม่เห็นจุดนี้นะครับเขาก็ผมเชื่อว่าตอนนี้วันนี้เขาก็พยายามที่จะ
ค่ะ
ดูเรื่องตรงนี้อยู่ขณะเดียวกันเขาพยายามทำการบ้านที่จะทำยังไงให้มันมีพวกธุรกิจสมัยใหม่ๆเข้ามานะครับจะไปทำงานร่วมกับ
อืม
BOI มากขึ้นบริษัทที่มาขอ
อืม
BOI ถ้าเป็นบริษัทที่เข้าท่า
ค่ะ
เป็นสมัยใหม่เป็นกิจการที่เราอยากได้เป็น S curve เนี่ย
อืม
ทำยังไงเนี่ยให้เขาเข้ามาจดทะเบียนในตลาดทรัพย์บ้างนะครับเพื่อที่จะ
อืม ค่ะ
ทำให้ตลาดทรัพย์เรามีสินค้าสมัยใหม่ที่มี growth profile ที่ดีกว่าเดิมคือมันต้องค่อยๆเปลี่ยนนะฮะอย่างสมมติห้างเราเป็นห้างที่ห้างสรรพสินค้าที่อาจจะเดิมก็ขายของที่อาจจะเก่าหน่อยโบราณหน่อยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
วันนี้ก็ต้องค่อยๆเอา recruit นะฮะเอาไปหาสรรหา
อืม
product ที่ใหม่ๆหน่อยที่นักลงทุนเขาอยากซื้อหรือลูกค้าเขาอยากจะซื้อเอามาวางบนหิ้งให้มากขึ้นมากขึ้นแล้วค่อยๆทำให้ตัวเก่าๆเนี่ยมันจะลดสัดส่วนมันลงไปโดยปริยายครับ
อืม ค่ะ อือฮึ